มื้อนี้มีดอกไม้อ้ายเก็บเอามาฝาก ข้ามมาแต่ โคกพงดงบักกี อุ้ยน้องโมเฮ็ดหยังครับ
นั่งเล่น
โอ้บ่ฮ้อนติน้ออ้ายเอาดอกไม้มาให้
ฮ้อน เอ้ย ดอกอีหยังนี่
จัก <laughs>
บ่แม่นดอกฮักบ่
แม่นดอกฮักแล้ว
เออ
ดอกแห่งความฮักของอ้าย
อีหลีบ่
อีหลีแหล้ว
เอ้ยคือว่าปากหวานแท้มื้อนี้
มันบ่หวานแต่ปากเด้
เอออีหยังล่ะซะ
หม้องนั้นก็หวานคือกัน
โอ้ยเนาะ <laughs> มาแต่ไสนี่
ย่างมาข้ามแต่ทุ่งมาพู้นล่ะเอาควายกินน้ำแล้ว
อ๋อ ไว้กินน้ำมาแล้ว
แม่น
แล้วก็เลยมาหาน้องบ่
แม่นคิดฮอด
เอ้ย เอ้
คิดฮอดอ้ายบ่
ย กะคิดฮอดอยู
โอ่้ยคิดฮอดอีหลีบ่
คิดฮอดอยู
เอ้
่
ย
เอ้ยเนาะ
ยกมือก็ชื่นใจแล้ว
เขินเด้
อืมบ่ขนาดนั้นดอก
ไอ้บาส
ว่าจั่งใดน้องโม
ไอ้บาสฮักน้องอีหลีบ่
ฮักอีหลีแหล้ว
ฮักส่ำใดล่ะ
ฮักแบบว่า ฮักหลายกว่าฟ้าฮักหลายกว่าทะเล น้องโมอยากได้หยังนี่อ้ายสิหาให้เบิด
แบบ อีหลีติ
อยากได้รถเบนซ์รถหยังบ่
บ่ขี่บ่เป็น
อืมอยากได้เรือนได้ซานบ่
ก็บ่มีอยู่เรือน
อยากได้นาได้ทุ่งบ่ล่ะ
บ่บ่อยากได้ขี้คร้านดำนา
เอ้า อ้ายอ้ายสิดำให้ดอก
บ่แนวใดก็บ่อยากได้
เป็นหยัง
ก็ สิให้น้องอีหลีวะ น้องอยากกินต้มไก่
น้อยกินต้มไก่
ไอ้บาส
อิหยังล่ะ
ไอ้บาสฮักน้องอีหลีบ่
ฮักอีหลีครับ
อีหลีเด้
อีหลี
ฮักแท้ๆเด้
ฮักแท้
ห้ามตั๋วกันเด้
บ่ตั๋วดอก
เออ เป็นจั่ง อันน่าจะไหนต่อ น้องอยากกินต้มไก่แหม
โอ้อยากกินต้มไก่
แม่น
โอ้ยส่ำนี้บ่ยากเดี๋ยวอ้ายไปหาเฮ็ดให้
อีหลีติ
อีหลี
ไปจับของผู้ใด อย่าว่าเด้ไปลักของอ้ายเก๋อีก
แม่นเฮ้ย
ก็ดีก็
เดี๋ยวอ้ายไป ลักไก่ให้เบิ่ง
จ้าโอเคน้อง
ลักน้องผู้เดียวเดะ
โอเคสิอยู่นี่ท่าเด้อล่ะ
ได้
โอเค
มาเบิ่งมาเบิ่งเด้อ
บ๊ายบาย โอ้สุดท้ายก็ได้กินต้มไก่
ถ้าอ้ายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวอ้ายไปจับไก่ก่อน
จ้า
อ้าย เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
กว่าขี้ควายเพียง
คือจั่งซี้ น้องอยากขอไก่อ้ายจักตัวแหน่
โอ้พี่นาทำงอบ่ ฮะ
อุ้ยคันบ่แม่นผู้สาวนี่ข้อยบ่กล้ามาขออ้ายดอกแต่ปกติข้อยสิลักกินอยู่แล้วนะ
โอ้ย ขยองไก่กูเสียยอมึงนี่บ่ลักไปต้มอ่ะ
โอ้ยข้อยบ่ได้เอาตัวเป็นหมื่นสองหมื่นที่เจ้าขายไว้ดอก
เดี๋ยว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  ฟังกูบอกก่อน
ครับ
ไก่กูเลี้ยงมากูแพงมา มึงอยากไปต้มง่ายๆนี่นะ
อุ้ยนี่น้องโม มีพี่ฝ่ายมานำเด้อ
ฝ่ายมานั่น
แมน
เอ่อฟัง ไก่บอกนะ ไก่กูนี่กูก็แพงอยู่ดอก
โอ้ย
แต่ว่าบอกอย่างดอกเพื่อมึง
อุ้ย อีหลีเนี่ย
ตัวเดียวเด้
อีหลีเนี่ย
ตัวเดียวเด้
ได้ได้ได้
ว่าเป็นว่าล่ะ
บ่เป็นเจ้าข้อให้เนี่ย
จับแล้วมึงไว้พ้นเด็กทหารเนี่ย
โอเคครับ
ถามพี่ของแม่
ฮะ
เอ็ดไปกินที่ร้อยแป๊บส่งผู้สาวสิแป๊บมึงไป เอากล้วยของพ่อกูเด้
ได้
ไปจากการเออไปไปไป โอ้ย
เอาตัวใดน้องเอาตัวใด เอาตัวใดเอาตัวใด เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้วะเอาตัวนี้ไว้วะ โอ้ ตัวใหญ่เติบต้น ตัวใหญ่เติบเลยวันนี้ได้แท้ได้แท้ได้แท้
โอ้ย กูกูส่งนิ่งไกลๆไม่ออกจะไหนเนาะ ฟ้าจ้า
นี่ยังไงเก๋
มาพี่
แม่นหยังอีก
มัน โอ้ย
เป็นหยังเนี่ย
ไก่
เอามาหยัง
อ๋อคือว่าอยากกินต้มไก่กัน
ผู้ใดว่าอยาก
ว่าอีโม่ตัว
อีโมอยากกินต้มไก่
แม่น
มันขาแนวยากเถอะเป็นอย่างบัดเอิญน้องมาหยังบัดนี้
จับไก่ไอ้แม่
จับไก่
แม่น
อุ้ยจะเป็นยากภาษาจับไก่ซื่อๆก็ได้เอามานี่
เดี๋ยวค่อยๆจับได้ไก่เมื่อกี้กระโดด
ขาดปีกไปบ่ล่ะ
จากแล้ว ผักบ้านก็เป็นคนไปจับ
ไก่อีหยังมันขึ้นอีกว่ามันมันตายหรอบ่ไอ้
จากแล้วจับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆนะ
ไอ้
เออ
ไก่หยังก็เป็นจังซี่
ปีจังไหน
มันคือว่ามีหัว มัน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 คือเป็นเหลวๆจังซี่
แล้วจังไหนโอ้ยไก่ไอ้ไม่ได้เลี้ยงเต้ขังคุ้มแต่ละธรรมดาละไก่ธรรมชาติ
ไก่ธรรมชาติบ่
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจดีใจดี
ว่าไอ้มันตัวใหญ่ปวดมันจับซอยกันนู้นนี่ ขอยามันหลุดมือไหม
ค่อยๆแล้วค่อยๆแล้วๆอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับค่อยๆจับค่อย
หัวไม่ใช่แล้วฮะ
ๆจับดีๆได้ค่อยๆค่อยๆ ขี่ควาย
เออปู่เอ้ย ยกให้ลาบลูกหลานเด้อ มาเบิ่งตัวใดตัวใด เนี่ย ตัวใด มันแม่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยกันตาคือเก่านี่เห็นฮอดจุลินทรีย์พุ่นเนาะ
โอ้ยไอ้เคยตาเจ้ามันสิดีคือตาข่อย ตาถั่วเอ้ย
ศูนย์เจ็ดคัก
บูมิน
อย่าเถียงกันหลายหมูตาฟาง เอาไปกินออปตาวิทดูแลสายตา เอาไป